สวัสดีค่ะกลับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Jackson wang กันอีกแล้วนะคะ ก็เมื่อเช้านี้ค่ะมีผู้ชายมารายงานตัวว่าถึง Toronto เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ออกมาปุ๊บก็รายงานตัวเลยนะคะ ถ่ายลง story เช็คอินเรียบร้อยนะว่าถึง Toronto แล้ว Toronto เตรียมรับแรงปะทะนะคะ อีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะ Toronto จะต้องลุกเป็นไฟอย่างแน่นอนนะ ก็มีแฟนคลับนะคะ ก็เจอ Jackson wang ที่สนามบินนะคะ ก็ได้ถ่ายมาให้ดูด้วยนะ เขาก็ตามไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ จนถึงตอนที่ Jackson wang อาจจะขึ้นรถ อ๋อแต่ก่อนหน้านั้นแฟนคลับบอกว่าจะขอลายเซ็นใช่ไหมคะ แต่แจ็คสันบอกว่าเขาทำไม่ได้เพราะว่าเขาต้องเข็นรถเข็นนะ จริงๆซิโมน่าก็ยืนอยู่ข้างๆนะคะ แต่ด้วยความที่ Jackson wang นะคะ อย่างที่เรารู้กันนะ ของของตัวเองก็ต้องเข็นเองนะคะ ก็ตั้งใจเข็นรถเข็นของตัวเองไปนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะขึ้นรถนะ Jackson wang ก็ได้จับมือกับแฟนคลับคนนั้นด้วย ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนแฟนคลับนะ ที่อุตส่าห์มารอพบเขานะคะ ก็หลังจากนั้นค่ะ Jackson wang ก็น่าจะหิวนะทุกคน ก็ไปทานหม้อไฟนะคะ วันนี้ก็ดูเหมือนว่าช่วงนี้ Jackson wang จะอินกับหม้อไฟเป็นพิเศษนะคะ ทั้งหม้อไฟทั้งชาบูนะคราวที่แล้วก็ไปกินที่ ชิคาโกใช่ไหมคะ วันนี้มาถึง Toronto ก็ไปกินอีกนะ ก็น่าจะเป็นเมนูที่ง่ายต่อการคิดแล้วก็สารอาหารครบถ้วนนะ ก็ครบถ้วนแหละ กินได้ทุกวันไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า Jackson wang บอกว่าเขาเนี่ยจะทานมื้อใหญ่แค่วันละมื้อนะ เพราะว่าเขาอยู่ในช่วงลดน้ำหนักนะคะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้ Jackson wang นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจสำหรับคืนนี้ด้วยนะคะ ที่จะแสดงใน Toronto นะ อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะคะทุกคน ก็ไหนๆก็ผู้ชายก็ไม่รายงานตัวนะคะ ก็ทำคลิปสักหน่อยนะ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ